เกษตรทำเงินสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนทุเรียนมือใหม่และผู้ที่สนใจในการปลูกทุเรียนครับ ก็ เรามาคุยกันเรื่องปุ๋ยครับ เห็นสอบถามกันมาว่า ให้ผมแนะนำว่า เลือกใช้ปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยเคมีอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ แบบไหนดีกว่ากันนะครับ จริงๆแล้วการปลูกต้นไม้หรือโดยเฉพาะที่เรากำลังคุยกันในเรื่องของการปลูกทุเรียนเนี่ยนะครับ สำคัญที่สุดในเรื่องของสภาพอากาศนะครับ น้ำ นะครับ ควบคุมแมลงแล้วก็ที่สำคัญก็คือปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเป็นปัจจัยหลักในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่ง พวกเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปุ๋ย ธาตุอาหารหลักมี 6 ตัวใช่ไหมครับ ธาตุอาหารรองมี 3 ตัว แล้วก็มีจุลธาตุอีกประมาณ 7-8 ตัวนะครับ ซึ่ง ถามว่า ในกระบวนการจริงๆแล้วต้นทุเรียนต้องการธาตุอาหารเหมือนคนเราเนี่ยแหละครับว่า ก็อยากกิน ข้าวเป็นมื้อหลักใช่ไหมครับ อยากกินขนมปังอาหารเสริม นะครับ อยากกินขนมผลไม้อย่างเงี้ยเป็น อาหารรองลงไปนะครับ อย่างที่เขาบอกครับ กินข้าวไม่กินหวานเนาะ ประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระหว่างอินทรีย์เคมีหรือเคมีเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน มันอยู่ที่ ตัวของพี่ๆเพื่อนๆเองว่าถนัดใช้อะไรนะครับ ถนัดใช้อะไร และเข้าใจในเรื่องของสภาพดินมากน้อยขนาดไหนนะครับ ผม ใช้เป็นเคมีหลักนะครับ ใช้เคมีเป็นหลักเนาะ ใช้ ทั้งในส่วนของธาตุหลักธาตุรองนะครับ แล้วก็จุลธาตุผมใช้เคมีหลักเลยนะครับ แต่ผมก็จะมีในส่วนของ การปรับปรุงดิน การบำรุงดินนะครับ โดยใช้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ เพียวเลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางเกษตรกรทางชาวบ้านเขา รวมตัวกันทำนะครับ แล้วก็อัดเม็ดแล้วผมมาลองใช้มันดีนะครับ ผมว่ามันดีที่ผมเอามาใช้มันดีนะครับ เพราะว่าเขาจะผสมไตโคเดอร์มาอะไรพวกนี้นะครับ มาด้วยนะครับเห็นไหม เวลาเราให้ไปนะครับ ในระยะเวลาประมาณสักเนี่ย1 เดือนแล้วเนี่ยครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับไตโคเดอร์มาก็ทำงานเนี่ยนะฮะ ก็ช่วยในการป้องกัน เรื่องของ ไอ เชื้อราตัวร้ายได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่เคยใช้อินทรีย์เคมีเลยนะครับพี่เพื่อนๆเนาะผมไม่เคยใช้เลยเพราะว่า หลายๆคนนะครับลุงๆที่ทำทุเรียนใกล้ๆสวนนะครับ ที่เชียงรายเขาก็มาแนะนำนะครับ ว่าลองใช้ตัวอินทรีย์เคมีนะครับ633 933นะครับ เพราะว่าใช้แล้ว มันใช้เดือนละครั้งอะไรเงี้ยนะครับ มันให้เดือนละครั้ง มันปลดปล่อยธาตุอาหารได้ยาวนานอะไรเงี้ย ใช่ครับ ผมก็เห็นของลุงเขาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ถูกใจผม กับสวนทุเรียนเนี่ยผมดูมาแบบจริงจังเป็นระยะเวลา1 ปีกว่าๆแล้วเนี่ยครับ คือผมแบบจริงจังมากๆเลยนะครับ จริงจังถึงขั้นแบบ เสาร์อาทิตย์ไม่ไปไหนเลย ตอนเย็นเลิกงานนะเข้าสวนนะครับ คือวันหยุดเนี่ยไม่ไปไหนเลยนะครับ เข้ามาดูสวน เข้ามาดูความเปลี่ยนแปลง เข้ามาดูในเรื่องของ ปัจจัยอื่นๆเนาะ ฉะนั้นจะให้ผมบอกว่า อินทรีย์เคมีเนี่ยมันดีหรือไม่ดีต่างกันยังไงนะครับ ผมมองว่าอยู่ที่ผู้ใช้มากกว่าครับ ถ้าผู้ใช้เข้าใจในประเด็นของอินทรีย์เนาะ ก็ใช้อินทรีย์มันก็เจริญเติบโต แล้วก็ค่อนข้างจะ ให้ครั้งหนึ่งก็อาจจะ เว้นระยะห่างไปนานนะครับ อินทรีย์เคมีก็เหมือนกันนะครับ ปลอดภัย ต่อระบบดินนะครับ ต่อระบบ สิ่งแวดล้อมนะครับ ในการที่จะช่วยรักษาหน้าดินอะไรพวกนี้นะครับ เคมีก็อาจจะ เห็นผลไวนะครับ แสดงอาการไวนะครับ แต่มันก็มีในเรื่องของ ความเยอะความเกินอะไรเงี้ยก็อันตรายเนาะก็ แนะนำกันแบบนี้ก็แล้วกันว่าพี่ๆเพื่อนๆลองดูนะครับ ว่าถ้าตัวเองใช้เคมีดี ผมก็แนะนำให้ใช้เคมีครับ เพราะมันเห็นผลชัดเจน แล้วเราก็อาจจะเสริมพวกอินทรีย์เข้าไปก็ได้เดือนละครั้งเนาะ แต่ถ้าใครมือหนักเนาะก็แนะนำเป็นอินทรีย์เคมีนะครับ แต่ถ้าใครสายสุขภาพ สายรอได้ สายแบบ เขาเรียกว่าอะไรพึ่งพาในระบบสวนอย่างเงี้ยผมมีลำไยผมมีอะไรเงี้ยแต่ผมก็เน้นเคมีก็ลองเป็นอินทรีย์เพียว อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ถามตัวเองครับว่าเรา ถูกใจถูกจริตถูก ความต้องการและเราเข้าใจมากน้อยขนาดไหนเรื่องของการใช้ปุ๋ยแบบนี้ดีกว่าครับ แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆ ผมว่า ใช้อินทรีย์แยกจากเคมีดีกว่านะครับ ส่วนตัวนะครับ เกษตรทำเงินทำแล้วเข้าใจทำแล้วมีความสุขครับ